สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเคยเห็นเห็ดอยู่ในนี่หว่าง 2 อาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ผ่านมาสิไปธุระในเมืองจ้ะ ไปร้านเอเชีย ก็เลยมาเบิ่งว่าเห็ดน่ะ มันเน่าไหมอ่ะ อันนี้มันบ่แม่นเห็ดนั่นเด้อจ้ะ อันนี้เป็นพวกเห็ดยาค่ะพี่น้อง พวกหลินจือขาวพี่น้องค่ะ นี่หลินจือขาว อู้ แข็งอะพี่น้อง นี่แข็ง มันเป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง อันนี้ตอนนี้มันติด -5 -6 เด้อจ้ะพี่น้อง หนาว เดี๋ยว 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 Oh my God นี่จ้ะ สวยงามพี่น้อง เห็ดยาก็สวยงามนะ เห็ดยาก็สวยงาม น่ะ เห็นปะ อ้าย นี่ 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 แฮะ ลงไปหันทะเลสาบจ้ะพี่น้อง นะ แม่เจ้า นี่คือพวกยา เห็ดยาต่างๆ ก็ป้าเห็นเห็ดอันนั้นไว้นี่ อาจจะเน่าไปแล้วก็ได้พี่น้อง นะ ไหนอะ โอ้ย คนเอาหมดแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> เหลือน้อยๆ จ้ะ เหลือนิดๆ หน่อยๆ นี่เห็นว่าเป็นน้ำแข็งพร้อมพี่น้องคะ นี่น้ำแข็ง อันนี้คนเขามาเอาหมดแล้ว โอ้ เนาะ <laughs> โอ้ย เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งนะ นี่นะ ป้าไม่เห็นไว้เป็นกอบางไงในเนี่ย เป็นพุ่มเลยพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้ามาเอาแล้วจ้ะ มาเห็นเขาเอาไปแล้ว จะโอเค จะโอเค ไผมาก็เอาไปเท่านั้นเองนะ ถ้าในนี่ก็เป็นต้นไม้ที่หักๆ ผุๆ หลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าอยู่ใกล้ คนอยู่ใกล้หลายเลยพี่น้อง อยู่ใกล้ในนี่หลาย อยู่ใกล้เห็ด อยู่ใกล้ป่าเห็ด นี่ นั่นเห็นไหม ว้าว มับ ก็มีหรอกค่ะ อุ๊ย อุ๊ย เห็นตั้งแต่เห็ดยงเห็ดยาเลยแหละพี่น้อง นะ เห็นเห็ดยงเห็ดยา เฮ้ย ก็มีนะ เบิดละ เอา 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 นี่ นี่ ไม่มีแล้วค่ะ โอ้ my god ไม่มีแล้วจ้า ไม่มีแล้วจ้า เห็นไว้ก็เห็นเป็นอย่างเขาอยู่ไกลเนาะ พี่น้อง เขาเจ้าออกหาทุกมื้อเลย อันผู้เพิ่นเก็บเห็ดโชนแหม เขาเจ้าเก็บเห็ดโชน เขาเจ้าออกทุกมื้อเลย เห็นไหม ข้อยเห็นแต่ความงามของเห็ดอันนี้แหละ สวยงามจ้ะ พี่น้องมาเจอเห็ดหูหนูน้อย อ่าฮะ นี่นี่นี่ อ่อนๆ นี่พี่น้อง นะ อ่อน มันสตาร์ฟไว้นะพี่น้อง ถือสตาร์ฟไว้บ่ให้ใหญ่ แต่ก็บ่เฒ่าเด้อจ้ะ โอ้ย ดีมากเลยเนี่ย ทั้งบ่เฒ่า <laughs> นี่ นี่น้ำเปลือกไม้นี่แม่นเบิดแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ น้ำเปลือกไม้สิแม่นบ่ น้ำเปลือกไม้แตะเอานี่เด้ นะ เห็นบ่ โอ้ เป็นน้ำแข็งพี่น้อง <laughs> เป็นน้ำแข็งอ่อนๆ นะพี่น้องดู นะ เห็นไหม <laughs> โอ้ย เอาบ่ได้ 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 มันแข็งอะจ้ะ มันเลยเอาบ่ได้ มันเป็นน้ำแข็ง เห็ดหน้านี่ ตอนนี้มันก็ นี่ ไหนดูสิ เห็ดนะ <laughs> โอ้ย <laughs> เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันแข็งโป๊กเลยจ้ะ แต่ว่าต้นนี้คือจั่งเห็ดหูหนูเลยนะจ้ะนี่ เฮ้ย คันน้ำแข็งละลายแล้วมันก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่แม่นเบิดแล้วพี่น้อง นี่เห็นปะ นี่เห็นปะเนี่ย น้ำแข็ง เห็ดหูหนูเลยเนี่ย เต็มขอนเลยเนี่ย กำลังผุดผุดขึ้นมานะหมู่นี่ นี่แม่นเบิดเลย เบิ่งเอาเถอะพี่น้อง เห็ดหูหนู แต่ว่าเอาบ่ได้ มันแข็งโป๊ก แข็งโป๊ก แต่ก็ดีตรงที่ว่าเขาบ่เฒ่า นี่บ่เฒ่าบ่เน่าอะจ้ะพี่น้อง แม่น้ำหมองจังซี่ก็มี เห็นบ่เนี่ย อ่ะ เห็นจังซี่ก็มีนะ นี่ เนี่ย น้ำในทะเลนี่ ทะเลสาบนี่เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะพี่น้อง น้ำในทะเลสาบนี่เป็นน้ำแข็งจ้ะ ตะกี้สิมีเป็ด เป็ดแหมพี่น้อง เป็ด แล้วมีหงส์มีห่าน มาเล่นน้ำอยู่ในเนี่ย ตุ่มตามตุ่มตามอยู่แต่นี่ แต่ว่าอั่นเขาไปไสหมดแล้วเด้อพี่น้อง เกลี้ยงแล้ว บ่มีเลยค่ะ เอ๊ะ ทำไมป้าบ่เห็นมีเห็ดอันนั้นมา อยากได้เห็ดเข็มทองจักกำมือหนึ่งอะจ้ะ เห็ดอิโนกิ เห็ดเข็มทองฝรั่งนะ อยากได้แค่กำมือเดียวจ้ะ นี่เป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้อง น้ำเป็นน้ำแข็งแล้วแต่ต่อ ไม่ซีเรียส ได้ก็โอเค บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เพราะสิไปร้านเอเชียนนะจ๊ะ เฮ้ย หนาวหนาวเด้อพี่น้อง หนาว เย็นบ่เย็นก็น้ำในทะเลเป็นน้ำแข็งล่ะค่ะ อ๋อ ตอนนี้ -5 ถึง 6 องศาแล้วจ้ะ เอ้ย พี่น้องจ้า อุ้ย พี่น้อง เบิ่งป้ามาเจออิโนกิ แต่ว่ามันแข็ง <laughs> จะเอาได้บ่เนี่ย เออ พอเอาได้อยู่ติ <laughs> สิพอเอาได้อยู่บ่ เออ เอาไปใส่ยำเห็ดอัน เห็ดหูหนู เห็ดรวมแหมพี่น้อง แต่อีโตนแท้มันเป็นน้ำแข็งนะคะ ว้าย แตกปอแปะปอแปะแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ขี้อายก็เอา นี่เด้ เห็นปะ เห็นไหม น้อยๆ เป็นน้ำแข็ง โอ้ยเนาะ เนี่ยทั้ง โอ้ย เอาบ่ได้นะพี่น้องค่ะ มันแข็ง มันแข็ง ดู นี่เป็นทะเลสาบ ทะเลสาบ ทะเลสาบ เออ นะ ไป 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 เอา เสียงคนแหม เห็นว่ากีฬาพี่น้อง เป็นอะไรวะค่ะ เพิ่นเป็นอันอิหยังเนาะ จักรยานวิบากลุยในป่านี่จ้ะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเนาะ อันใดสะดวกสบายเพิ่นบ่ไปเด้พวกนี้ ไปที่แบบว่าวิบาก วิบากสมชื่อ สมชื่อว่าวิบากเลยพี่น้อง ม่วนนะคะ เจ้าก็ม่วน ได้ออกกำลังกายพร้อมค่ะ โอเค เจอหน่อยๆ หาน้องอิโนกินะ เห็นไหม <laughs> เห็ดอิโนกิน้อยๆ พี่น้อง โอ้ย ถือตาจังไหน <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย นี่บ่มีละ นี่ เจ้าได้ก็สิได้วะ โอ้ย น่ะ น่ะ จะว่าเจ้าเหี่ยวหรือว่าเจ้าหนาวลูกเอ้ย <laughs> แต่บ่ทันเฒ่าเลยพี่น้องนะ เห็นปะ บ่ทันเฒ่าเลยจ้ะ ได้อยู่ ไม่แก่ <laughs> เกิดนำมันขอนไม้ที่ล้มๆ นี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันน่ะ มันเป็นน้ำแข็งเนาะ มันก็ยังเกิดบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋า มันก็ยังเกิดบ่ได้ เอ้า โอ้ย แต่ว่ามื้อนี้บ่ต้องการมากมายเด้อจ้ะพี่น้อง อยากได้แค่ บ่ได้หยังวะ นิดๆ หน่อยๆ จ้ะ จักหนึ่งจานจั่งซี้นะ ไปรวมกันกับเห็ดหูหนูจั่งซี้นะจ้ะ พี่น้องค่ะ เหนื่อย ลุยลุยลุย นี่ พี่น้องมาเจออิโนกิ เอาได้บ่ แข็ง โอ้ย มุ่นหมดอะพี่น้อง คันมันแข็งอะเนาะ เอา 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 โอ้ย ยามใส่ท้ายคลิปอยู่ชอบโทรเขาเนาะ คนก็ได้ เดี๋ยว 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 เว้ย เนี่ย นี่ อย่าฟ้าวโทรเด้อ อย่าฟ้าวโทรเด้อ โอ้ ย่างมาย่างไป มาเจอต้นเห็ดหูหนูนี่ ว้า มันเป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้อง บีได้แน่บ่ได้แน่ นะ มันเป็นน้ำแข็ง อ่ะ มัน โอ้ ต้นนั่นแหม ต้นนี้ยังหน่วยน้อย เอ้ย หน่วยน้อย ดอกน้อยพี่น้อง นี่ ถ้าไปเจอต้นนั่นดอกบักใหญ่ นี่เห็นไหม นี่คือเห็ดหูหนูจ้ะ นี่ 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 นี่ต้นนี้ อุ้ย ป้า พี่น้อง ต้นนี้ดอกบักใหญ่ จะสิเอาได้ไหมคะเนี่ย มันเป็นน้ำแข็งนะพี่น้องดู เนี่ย เห็นไหม เอาบ่ได้พี่น้อง เห็นไหม เอาบ่ได้ โอ้ย เป็นน้ำแข็ง โอ้ย เอาบ่ได้พี่น้องค่ะ โอ้ ใส่ละ <laughs> หล่นออกมาแล้วแต่บ่เห็นซ้ำ อ๋อ นี่เด้ นั่นเห็นปะ นั่นเนี่ย โอ้ ดอกงามๆ อยู่เนี่ย ใสๆ คือหูหนูอีหลีอะเนาะ สมซื่ออยู่นะคะ โอ้ย มือก็ได้ ดอกน้อย โอ้ย หมุนโลดเลย แข็ง <laughs> แข็งจะแข็ง แข็ง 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 เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง เห็ดเป็นน้ำแข็งจ้า โอ้ย โอ้ย นี่ ว่าจิเอาบ่หลายเด้ ก็บ่นั่นหรอก เอาจักหนึ่งจาน เออ แม่หยังนี่ โอ้ หนาม หนามอะไรนี่ ในนี่กันนะ ในนี่ก็มีจ้ะ โอ้ย มุ่นหมดแล้ว แตก แตกคามือเลย บิมุ่นหมดแล้วจ้ะ นี่ มาเก็บเห็ดหิมะบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันหนาว โอ้ แม่จ้ะ มันเป็นอันนั้นนะ มันเป็นไอ้ติดลบแม่จ้ะพี่น้อง -5 พุ้นนี่เด้อนี่ มันเป็นธรรมดา ยาวเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ